สมเด็จปกโพนะฮะปี 2018 นะครับ1องค์ของหลวงปู่โต๊ะแล้วก็มีเป็นพระศิวลีเป็นเนื้อเกสรนะครับก็หลวงปู่โต๊ะเนี่ยวันนี้มี2องค์นะครับหลักๆก็คุณอาก็จะมีหลวงปู่ทวดเยอะเหมือนเดิมนะครับก็นะครับวันนี้ก็ได้มาทั้งหมดหลายๆรายการด้วยกันนะฮะก็
และก่อนที่รับชมคลิปนะครับใครที่จะส่งพระมาขายผมนะครับค้นหาจาก ID ที่ชื่อว่า rcdi.sakdaw หรือค้นหาจากเบอร์โทรศัพท์ 0814419949 ผมรับเช่าหลวงปู่โต๊ะและพระเกจิอาจารย์ที่มีราคาตามหลักสากลนิยมทุกๆรุ่นทุกๆหลวงพ่อนะครับและพระบูชาด้วยครับ
สวัสดีครับผมหน่องรอดพิทักษ์ครับวันนี้เซียนพระสัญจรมาเช่าพระก็มา ช่วงหัวค่ำสักนิดนึงนะฮะตอนนี้ก็ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งครับมาดูพระตรงแถวๆในเมืองนะครับเป็นโรงแรมโรยัลปรินเซสตรงแถวหลานหลวงนะครับแถวเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับก็นัดกับทางคุณลูกค้าเอาไว้1ท่านคุณลูกค้าท่านนี้เคยนำพระ ชุดศรีวลีแล้วก็มีหลวงปู่ทวดเนี่ยปี 2524เนี่ยมาให้ผมเมื่อประมาณต้นเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการเหมือนกับพูดคุยนัดหมายว่าเดี๋ยวประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยปลายเดือนจะมาอีกสักครั้งหนึ่งก็พอดีคุณลูกค้ามาทำธุระที่กรุงเทพครับก็เลยนัดเจอกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2แล้วนะครับเดี๋ยวไปติดตามนะครับว่าวันนี้ผมหน่องรอดพิทักษ์เนี่ยจะได้พระอะไรจากลูกค้าท่านนี้บ้างนะครับติดตามช่วยลุ้นหน่อยนะครับ ครับตอนนี้ก็วันนี้มาสัญจรเช่าพระอยู่ที่โรงแรม Royal Princess นะครับที่ตรงแถวหลานหลวงนะครับก็เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่คุณอาเจ้าของพระเนี่ยนำพระมาให้ผมได้แบ่งเช่าบูชาครั้งที่แล้วก็ได้เช่าไปเป็นพระศิวลีด้วยนะครับแล้วก็มีสมเด็จปกโพ18ด้วยเป็นชุดหนึ่งนะครับแล้วก็มีเป็น พระหลวงปู่ทวดพิมพ์2524นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์กรรมการด้วยชุดนั้นผมยังไม่ได้ขายเลยนะหลวงปู่ทวดอ่ะ ยังไม่ได้ขายเลยยังอยู่เต็มกล่องอยู่เลย ยังไม่ได้ขายเลยครับก็วันนี้ก็มาดูกันอีกรอบนึงครับก็จะมีคร่าวๆนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยก็ยังคงมีหลวงปู่โต๊ะเหมือนเดิมนะครับสององค์ มีหลวงปู่ทวดนะเท่าที่ดูจะมีเป็น หนังสือ5แถวหลายองค์อยู่แล้วก็มีหลวงพ่อพรหม นะเป็นเหรียญพ่อพรหมมีเม็ดแตงมีปกใบมะขามหลวงปู่หมุน นะครับมีเป็นพิมพ์พระรอด2524นะครับแล้วก็มี หลวงพ่อพรหมองค์หนึ่งครับหลวงพ่อพรหมมี2องค์เดี๋ยวมานั่งไล่ดูก่อนนะครับว่าเป็นอะไรยังไงมั่ง นะอันนี้ก็คุณอาก็เก็บหลากหลายเหมือนกันนะครับเนี่ย ค่อนข้างจะหลากหลายเริ่มจากที่คุ้นเคยกันก่อนดีกว่าครับก็จะเป็น สมเด็จปกโพปี18นะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี <coughs> อันนี้ก็เป็นพระอยู่ในกล่องเดิมๆครับเรียบร้อยดีเพราะว่าครั้งที่แล้วคุณอามีกล่องแบบนี้เยอะมากเลยครับเป็นกล่องที่ใส่ปกโพ18แต่ครั้งนี้ใส่พระศรีวลีมาประมาณ7องค์อันนี้ก็มีเนื้ออาจจะอยู่เก็บไว้ในกล่องแล้วก็มีแบบโดนกระทบกระทั่งกับกล่องบ้างเล็กๆน้อยๆก็มีขอบร่อยๆไปนิดหน่อยก็ตามสภาพนะครับแต่ว่าถือว่าเก็บรักษาค่อนข้างจะดีมากนะองค์นี้สวย มีพระศรีวลีอีกองค์หนึ่งครับเป็น เนื้อเกสร เดี๋ยวนี้ทำอะไรต้องใส่แว่นหมดเลยอะมอง <laughs> แกะไม่ออก นี่ก็เป็นสีวลีเนื้อเกสรนะครับ จะเป็นพระผิวเดิมมีฝุ่นๆเต็มเลยน่าจะเหมือนวางไว้บนหิ้งหรือวางไว้บนโต๊ะอะไรสักอย่างนึงเนี่ยครับ โอเคสองรายการนี้แท้ทั้งคู่ หลวงพ่อพรหม องค์นี้ไม่ดีครับองค์นี้ไม่แท้ อันนี้ไม่แท้ครับ
ไม่แท้
ใช่อันนี้ไม่แท้
ดูใช่ปะ
อันนี้ก็ไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่มีหลวงปู่หมุนนะครับเป็น ปกหลวงปู่หมุนสององค์
ดูแล้วมันไม่ใช่
ครับไม่ใช่ นี่แท้ครับ
อะไรนะ
ครับ
เพราะว่าหลวงพ่อหมุนหลวงปู่หมุน
อันนี้แท้ครับแท้ทั้งคู่ เป็นเตารีดนี่จะเป็นหลวงปู่ทวดปี05อันนี้เป็นภาพปั๊มอ๋อนั่นปกหลวงพ่อคูณอันนั้นเล่นกันไม่แพงครับ
ไม่แพ้ครับ
ใช่ใช่ เล่นกันหลักร้อย
หลวงปู่หงโอ้หลักร้อย
อ๋ออันนี้หลวงปู่หงส์นะฮะ
นะครับ
อ๋อครับครับ หลวงปู่หงส์ก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมาในช่วงประมาณสัก 4-5 เดือนที่ผ่านมา
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆท่าน ดังมานานแล้วล่ะแต่ว่าส่วนกลางเริ่มจะแบบขยับราคาเล่นกัน รุ่นนี้ผมไม่เคยเห็นนะแล้วก็มีเป็นเม็ดแตงกับหลวงพ่อแช่ม เสียดายที่เหรียญหลวงพ่อแพรรุ่น M16 ที่คุณอาเก็บไว้ เป็นรุ่น2ครับ
สอง
อันนั้นรู้สึกจะออกปีประมาณ1ปลายๆมั้งฮะแต่ว่า M16 จริงๆเขาจะเอ้ยอันนั้นน่าจะออกปี2กว่ามั้งครับ M16 รู้สึกจะออก12หรือ16เนี่ยแหละ นี่หลวงปู่ทวดปี05เป็นขาปั๊ม4องค์ นี่ไม่ใช่3องค์นี้รุ่นเดียวกันครับ
นานแล้ว รับจากท่านพระครูแหละเจ้าวาดวัด ช่างให้
ก็อันนี้จะเป็น2524พิมพ์พระรอด
แล้วหลวงพ่อเงินดูเป็นปะ
หลวงพ่อเงินวัดอะไรฮะ
อันนี้น่าจะเป็นยุคหลังครับ อันนี้เป็นยุคหลังครับคุณอา ถ้ายุคหลังเนี่ยที่เขาเล่นกันจะมีปี2515 2526ช้างคู่ นะครับ
นี่ไม่รู้
อันนี้เป็นยุคหลังครับแต่ว่าไม่ทราบปีเหมือนกัน ไม่ใช่ปี15ไม่ใช่ปี26หลวงพ่อทวดเป็นพิมพ์พระรอดนะครับมีทั้งหมด4องค์นะฮะ อันนี้จะเป็นพิมพ์เหมือนอย่างที่บอก
พระละ
พระ25พุทธศตวรรษนะผมก็ไม่เคยเห็นกันแต่เป็นเนื้อออกดำๆ ไม่เคยเห็นนะฮะนี่ ไม่รู้ที่ไหนอ่ะ เนื้อดำ เคยเห็นแต่เป็นเนื้อดินนะฮะ อันนี้จะเป็น วัดปากน้ำรุ่น4
ใช่ไหม แท้ไหม
รุ่น4ครับ แท้ครับแต่ว่าเล่นกันไม่แพงฮะแต่ขายกันประมาณ1,000 กว่าบาทเมื่อก่อนเคยหลายหลายพันแต่ว่าผ่านการเวลาไปผ่านการเวลามาเพราะว่าไม่ทันหลวงพ่อสด
ไม่ทันรุ่นสี่ไม่
ครับไม่รุ่น4ไม่ทัน
จะมีรุ่น
ครั้งหนึ่งเคยขึ้นไปหลายๆพันแล้วก็กลับมาอยู่ที่องค์ละ1,000 กว่าบาท ถ้าเป็นพิมพ์หน้านางก็จะหลายหลายพันหน่อยอันนี้ก็คือหน้าธรรมดาก็หมดยังฮะ
มีองค์โซ่
อันนี้คือ หลวงพ่อ อ๋อวัดสารคืนใช่ไหมฮะ หลวงพ่อคูณอันนี้ก็เล่นกันหลักร้อยเองฮะอย่างนี้ อันนี้ก็เล่นกันหลักร้อยไม่แพง
ดูอันนี้ใช่
นะครับ อ๋อวัดสารคืนใช่ไหมครับ อันนี้เป็นพระปิดตาจัมโบ้ นะครับเนื้อเกสรปิดทองกรรมการอันนี้ออกที่วัดสารคืนหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะ หมายถึงว่าอันนี้ก็ขายด้วยใช่ไหมฮะ อ๋อ <laughs> อันนี้
ใช่ไหมเอานี้ใช่ไหม
ใช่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 ดูดีฮะแต่ถ้าต้องอาจจะต้องแกะดูอีกทีนึง
ใช่นะ จะแก่ไหม
อันนี้เป็น
ใช่นะ
ปกใบมะขามของอ๋อ หลวงปู่หงหลวงปู่หงอันนี้เป็นหลวงปู่หง ครับ ผมก็ไม่รู้เลยว่าเล่นกันเท่าไหร่แล้วทีนี้ ตอนนั้นเห็นเขาเล่นกันมีรุ่นสงน้ำ มีรุ่นอะไรพอออกมาพอสมควร อ๋อนี่หลวงปู่หง <coughs> มีโค้ดด้วยอันนี้แท้แน่นอน
มีโค้ดด้วย
มีโค้ดตอกนั่นแท้แน่นอน ใช่หลวงปู่หงเพิ่งจะมรณภาพได้ไม่นาน
เรื่องไม่นาน
ได้ไม่กี่ปี ครับ มีกระดาษอยู่ด้านในด้วยนะครับของ ปกไม้มะขามของหลวงปู่หงนะฮะนี่
ครับ ก็อันนี้สนใจ อันนี้ก็ได้อันนี้แต่อันนี้ไม่ทราบที่ เดี๋ยวผมขอแกะ
แกะ
ดูให้ครับเดี๋ยวผมแกะดูให้เดี๋ยวแกะดูให้
ดู เที่ยวนี้ไม่ต้องใช้เที่ยวหน้า
อะไรนะ
เก็บไว้ก่อน
ได้ครับได้
เอาเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวขอแกะดูให้ ก็หลังจากที่นั่งไล่ดูพระนะครับก็อย่างที่ได้บอกไปว่ามี เป็น สมเด็จปกโพนะฮะปี 2018 นะครับ1องค์ของหลวงปู่โต๊ะแล้วก็มีเป็นพระศิวลีเป็นเนื้อเกสรนะครับก็หลวงปู่โต๊ะเนี่ยวันนี้มี2องค์นะครับหลักๆก็ คุณอาก็จะมีหลวงปู่ทวดเยอะเหมือนเดิมนะครับก็อันนี้จะเป็นพิมพ์กรรมการนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อโลหะนะฮะปี2524เหมือนกันนะครับ เป็นพิมพ์กรรมการ ได้มา3องค์นะครับ แล้วก็2524ก็ยังมีพิมพ์ใหญ่เหมือนเดิมนะครับแต่ครั้งนี้มา เลี่ยมแบบวินเทจมาเลยนะครับ1องค์นะครับคราวที่แล้วเช่าไปทั้งหมด17องค์คราวนี้มา1องค์ พิมพ์พระรอดครับมีทั้งหมด5องค์ครับก็มีเลี่ยมวินเทจมา1องค์ นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพระเปลือยๆแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะครับ ได้ทั้งหมด5องค์แล้วก็มีเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้จะเป็นบล็อกหลังๆหน่อยนะครับก็เป็น บล็อกปีกานะครับได้มา1องค์นะครับอันนี้จะเป็นปี05ครับ2505นะครับเป็นพระปั๊มนะปี2505หนังสือ5แถวนะครับอันนี้ก็เป็นบล็อกวอตันนะครับวอธรรมดานะครับก็จะมีปกหลวงปู่หมุนด้วยนะครับเมื่อก่อนหลวงปู่หมุนเนี่ยราคาก็ค่อนข้างจะแรงนะถ้าย้อนกลับไปประมาณสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยราคาสูงมากเลยนะครับปัจจุบันก็ราคาเนี่ยจับต้องได้ครับอย่างนี้ก็เล่นหากันองค์ละประมาณ1,000 กว่าบาท 2,000 นะครับ ก็ นะครับวันนี้ก็ได้มาทั้งหมดหลายๆรายการด้วยกันนะฮะก็บ้านนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วครับสำหรับใครที่มีพระเกจิอาจารย์นะครับเกจิอาจารย์หรือหลวงปู่โต๊ะนะครับที่มีราคาเล่นกันตามหลักสากลนิยมเนี่ยถ้าคิดจะออกถ้าคิดจะ ปล่อยให้เช่าเนี่ยผมก็ยินดีรับเช่านะครับแอดไลน์มาได้ที่ตามที่อยู่ที่ให้เบื้องต้นนะครับแล้วก็ผมไปเช่าพระที่ไหนยังไงก็ฝากติดตามในEP ต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ